ខ្យល់លោវាទឹងសើមវាមិនចុះទេ
อู้พี่น้อง
អឺហាណៃអើយនោះហ៎
เห็ดเด้อพี่น้อง เห็ดหน้าหนาว นี่โอ้โหเห็ดตะไคร้ อันนี้กระทู้บ่โอ้ตะไคร้
អឺ កធូនេះកូនវាកូនបានស្នំនៅតែទូចប៉ុណ្ណេះ
เห็ดตะไคร้ตัวผู้
លោកអាន
เขียวนะครับ นี่ ได้สองกระตาเลยพี่น้อง
រត់ម៉ាន់យកមកទុកនោះវាព្រឹកនោះទៅយក អាភ្លឺហើយ
เห็ด เห็ดหน้าหนาวสวยนะครับ
បានយកបានចូល ខ្ញុំ ទៅអុយ
สักขยุงนตะดอเนาะแม่นะ อันนี้เสด็จเบลเหรอ
អូ តាយ៉ាង មួយអាមេលមើលដក ក្រាស់មែន
โอ้ อันนี้เห็ดเกลือนะพี่น้อง
ទូ ដទៅ អុយ
เห็ดเกลือเนี่ย ผัดน้ำมันหอยอร่อยมากตัวนี้
តាទូដ
เนี่ยเห็ดชนิดนี้บางคนไม่กล้ากินนะพี่น้อง
ตับเต่าก็
ไออันนี้สีตับเต่าสีน้ำตาลไอไอเขาเรียก
ขาว
เห็ดตุ๊กตานะพี่น้อง มันมีตัวสีขาวกับสีน้ำตาลแบบนี้อันนี้สีน้ำตาล
โดสับกรุบเป็นระแม่นอย่างเทพสา
กินได้นะครับตัวนี้ ขามันตันอยู่
จะรู้พอตะบานซีไม่ใช่ตะบงโดห้อยมือในเคยอย่างนี้โดตะบงไปโดตักมูลนี่ก็มันเลย
แต่กินได้ อ่า อันนี้ตัวข้างหน้า
รู้ข้างตุยกอดบอดอ้อยเดิมอ้อยตุยกอดเนาะนะดอลเปียง
อ๋อ อูนี่พี่น้อง
มูลนี่เคยนี่กมูล
ดอดบสลาง
เอออ่ะบอดอ้อยอุ้มอ้อยตะบงโดហើយមេថាប្រុសដូហើយមេនុយហើយគីលទៅថ្ងៃផងហើយអេងទៅថ្ងៃនោះ
เห็ดหน้าหนาวพี่น้องวันนี้วันที่แปดพฤศจิกายนนะครับ แปดพฤศจิกานี่ เห็ดยังยังขึ้นอยู่
តកៅក៏បេះតកដលោកមកនោះបានកធូមួយ
มีเห็ดทุกอย่างเลยอันนี้
នឹង លេ ដល់ប៉ះតកៅមិនទៅដល់លោកគឺតបាន ប៉ះនឹង លេងគេអុយមានកំសៅ
เห็ดกอ เห็ดหน้าหนาวเห็ดมันจะไม่ค่อยเละนะพี่น้อง
នឹងលេតរងទៅកើតលើបាន
มันไม่โดนฝน โอ้โหมีทุกอย่างเลย
កធូ គេក្រៀមស្ញើ
รถสับกรุบเธอนี่
សៅគ្រប់គឺស៊ូដក្រៀមស្ញើណាតែផដណានតិច
บ้านเสริมเสริม
ព្រាទៅអុយបេះកើតនៅសើ
นี่เบอร์ถึงเสริมจอเล่งตาโดนั่น
សើមមានចុះទេឆ្នាំនេះនោះក្រៀបតោះ
ดอกจำสระ
យល់វឺតវឺតណូ
โอ้จำตัวสระในเคเมียกเนาะ อันนี้คือกระเดกเนาอันนี้
កើត យ៉ាង ក្តាង ជិនប្រាំ
เคเมียก พอตะเมียนคลา
អានមកអេតអី
เห็ดหน้าเลเยอะมากเลยพี่น้อง
មើល ចលៀនណាຂະຫນាតចលៀនហ្នឹងយ៉ាងដូ
ดอกไอเห็ด เห็ดรวมขึ้นทุกอย่างเลยนี่พี่น้องปุ๊บไปพอได้ปน นี่เห็ดตะไคร้งามงาม นกเมียนปวงเมียนโอยเนวหลังมันนะ
មាន ពួង វាកើតមកតាមគ្នាណូ
นี่เห็ดตะไคร้ โอ้โห ได้
កៅថាទៅឯនោះបានធូធំឡងថាប៉ុនច័ន្ទក្លែត
ตัวดบทูเยอะวะเลย
បែបប៉ាណូតកៅធ្វើលោកធំធំ
ดบทูเยอะนู่นชอบดอกแค่กระดักแค่เมียก กระทู้ชอบตึกเสริม อ่ะพวกเมื่อชลีนได้รุงืบมันรู้เดี๋ยวไปกรีบนะไหมวิจะมาตึกเสริมนี่ตี
อืม
อุตามประนัดอาคางจืงอีหน่อยเนาะดอหาบิดเพลานี่ดอตามเพลาแค่นี้ ดอตามจรังอู้เห็นหน้าแหล่เยอะมากเลย นี่ ใช่น้อยๆนะพี่น้อง วันนี้เห็ดตะไคร้ย้ายใหญ่นะ
เอ็ด
อู้มีดอก ดอกจูมด้วยพี่น้อง
พวงเงิน ពីพวง កធូក្រក្រ
เห็ดน้ำขนาด ตะไคร้ โอ้อันนี้ เห็ดผึ่งก็ขึ้นทุกอย่างเลยมี
នោះសិស្សទ្រុប
อันนี้กระมูลกะทิบ่
អឺមកកធិ
วันนี้ใหญ่มากเลย เนี่ยก็เรียกเห็ดตุ๊กตากินได้นะพี่น้องตัวนี้
ដុសសពគ្រប់យ៉ាងខេភាសា
มันมีสีขาวกับสีน้ำตาล ออกน้ำตาลอันนี้ออกน้ำตาล แต่ตัวนี้ แต่ผมว่าขามันตัน แล้วก็ไม่อร่อย
អ៊ីន
แต่หมวกดอกมันอร่อยอยู่นะเนี่ย กระทูบ้านสนามเกินเองนี่
อืม
โอ้นี่นาเหลมีแต่งามๆเลยพี่น้องมันไม่โดนฝนอย่างเงี้ยมัน
ដោទៅពីម្សិល ឡើងលេឃើញ វាទី
เห็ดมันสวยมันไม่เละ
គងវា
นี่เห็ดตะไคร้พี่น้อง
មិនទុំសិលបានស្នំឲ្យគង កូនយាយអឺ
ตำน้ำพริกอร่อยเอากี่เตาพอง
ណយ អឺឃើញពួកគីបានឃើញមេទៅឃើញណយបានសិល
กี่เตาตะเรยแม่นะ
ហើយពេញ
เนี่ยเห็ดหน้าหนาวเด้อพี่น้องใครไปหาก็พอได้ปนนะครับ ช่วงกลางกลางเดือนพฤศจิกาเนี่ยถ้ามีน้ำค้างลงเยอะๆเนี่ย มันก็ขึ้นอีกนะพี่น้อง มันไม่ใช่ขึ้นแต่หน้าฝนนะ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันก็ขึ้นเพราะว่าป่ามันยังชื้นอยู่ แล้วก็ บางพื้นที่นี้ มีน้ำค้างลงนะพี่น้องนี่เห็ดไข่ลงตายังขึ้นเลย ดอกสับกรุบนะบางปูนี่ สัตว์ตะโลงชเวียนางเล่อุ้ยกระทูกันท่อย้อยดอมอดนี่ กระทูก็บ้านไตตูด้วยอันนี้ก็กระทูนี่ เนี่ยอันนี้กระทูโทมเราเนี่ยนี่ สัตว์ตะโลงชเวียนาเบอร์พงเลียวเฮานาเล่นางเล่เนาะแม่นะ นี่โอ้โหนี่เห็ดตะไคร้นี่แม่ตะปวงเสวันนี้ พอได้ปนแล้วครับมื้อนี้พี่น้อง